กับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคป่าแซงคอมแพกนะผมเยี่ยมไก่เยี่ยมกอกล้องรวบรวมมาจนนะผม กับไม่ตราบางว่าน้องบ้าเจอได้ครับผม
หลังสัตว์เนี่ยกับมันใหญ่ย้อนนำใจครับ
หลังสัตว์เนี่ยกับมันใหญ่นะผม ว่าตอนนี้อายุประมาณกี่ปีได้ครับผม
7-8 ปีได้ครับ
ก็ประมาณ7-8 ปีได้เลยนะผมเคยป้านการชนมามั่งเลยมาผม
ไม่ครับ
ไม่นะครับก็ไม่เคยป้านการชนมานะครับผมก็ครั้งล่าสุดวางมาประมาณกี่นาทีได้ผม
30ได้
ครั้งล่าสุดวางมาประมาณ30 นาทีได้นะผมก็หมดตอนนี้ต่างชนสไตล์ไหนครับผม
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆไม่แก้มนะผมมันเป็นทายาทตัวนี้บอดซับไหมผม
ไอ้สายยัดลงมุดครับ
ทายาทลูกมุดนะครับผมก็มาปักที่นี่ได้ประมาณกี่วันนะผม
20 กว่าวันได้เลยครับ
ก็มาปักได้ประมาณ20 กว่าวันแล้วนะครับผมก็หมดตอนนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับผม
ตั้มบรรณาราครับ
เดินทางมาจากตั้มปันนารานะครับผมกับเรื่อยๆตัวนี้ความสดความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผม
90ครับ
ก็ประมาณ 90% เลยนะครับผมกับก็ไม่ได้ก็ถึง FC ที่มันสักนิดนะบอได้เลยผม
ว่า FC ทองคำช่วยมาเชียร์เป็นแรงใจแรงเชียร์ด้วยครับวันที่ 30 ตัวครับ
ก็มาช่วยเป็น แรงใจแรงเชียร์กันด้วยนะครับผมวันที่30กูที่5นะครับผมจริงเดือนปันที่620,000
ครับ
บาทผมเสื้อสามอะไรของรางวัลนะครับผม ขอบคุณครับ กับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคป่าแซงคอมแพกนะครับผมเยี่ยมไก่เยี่ยมกอกล้องรวบรวมชนนะครับผมกับไม่ตราวางว่าตอนนี้ชื่ออะไรครับผม
คือไอ้เพชรโนศิลปะปัญญาวุฒิครับ
โนศิลปะอะไรนะครับ
โนศิลปะปัญญาวุฒิ
โนศิลปะปัญญาวุฒินะครับหรือว่าเป็นนะครับผมจริงเดิมพันที่600,000 604,000ใช่ไหมครับ
เป็นต้อง
620,000นะครับผม ก็ไม่ตราบางว่าตอนนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วผม
ไม่เจ็บด้วย
ประมาณ6-7 ปีเลยนะผมเคยผ่านการชนมามั่งเลยป่ะผม
ตั้งกับ
ชนมาหนึ่งไฟเลยนะผมล่าสุดชนมาจากที่ไหนผม
สูงตรงกับ
ล่าสุดชนมาจากสนามสูงตรงนะผมวันนั้นใช้เวลาชนประมาณกี่นาทีได้ผม
คิดว่าไหนดี
วันนั้นชนมาประมาณ10 กว่านาทีได้นะผมกับวัวตัวนี้ต่างชนสไตล์ไหนผม
เต้งครับ
ชนแตงใจปลายย้อนนะผม มันเป็นทายาทตัวไหนบอสาบไหมผม
ไม่
ไม่ทราบนะผม ว่าตัวนี้เดินทางมาจากที่ไหนผม
มาจากตรงนี้
เดินทางมาจากถุงเยอะนะผมก็มาปักที่นี่ได้ประมาณกี่วันแล้วครับผม
อยู่ที่บอกว่า
ก็มาปักได้ประมาณ20 กว่าวันแล้วนะผมกับเร็วๆตอนนี้ความสดความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผม
90%ครับ
ก็ประมาณ 90% เลยนะผมกับก็ไม่ได้ว่าถึง FC ที่มาไหนเพจสักเรื่องบอได้เลยผม
ว่ามาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ด้วยครับ
ก็มาช่วยเป็นแรง เชียร์ให้เป็ดด้วยนะผมจึงเดิมพันนาที620,000 บาทผมเสื้อสามารถเลยของรางวัลนะผมขอบคุณมากครับ